สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวงามวงวานนะครับ เริ่มจาก แครายพงเพชรเกษตรศาสตร์นะครับ ก็หลังจากสตาร์ทมาเลี้ยวมาจากติวานนท์ก็ งามวงวานนะครับ ตามท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็รกร้างว่างเปล่าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่นี้แหละนะครับ แยกแครายมาเรื่อยๆนะครับในด้านฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ที่ ค่อนข้างจะปิดกิจการกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตามแนวตึกแถว อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแปลกอะไรนักนะครับ เพราะว่า เส้นงามวงวานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงแครายเป็นต้นมานี่เขาจะมีโครงการทับซ้อนกันอยู่นะครับ ก็คือหนึ่งโครงการรถไฟสายสีน้ำตาลสองถนน อุโมงค์นะครับ ถนนใต้ดินเนี่ย ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ๆทั้งสองโครงการเลยนะครับ แล้วก็ คือพร้อมที่จะดำเนินการก่อสร้างนะครับ อย่างเช่นว่าในถนน อุโมงค์ถนนตั้งแต่นี่แหละนะครับงามวงวานตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีการเวียนคืนกันอยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็น่าจะ จะเริ่มมีการก่อสร้างหรือยังนะยังนะครับ ก็คือเป็นโครงการที่ มีการศึกษากันอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็คงจะรอการก่อสร้าง ส่วนรถไฟสายสีน้ำตาลก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็นู่นเลยนะครับ ก็จะไปจนถึง ตั้งแต่นี้แหละศูนย์ราชการแครายนี้แหละ ก็จะไปสิ้นสุดจนถึงนู่นเลยบางกะปิ ต่อกับเสียสายสีส้มประมาณนั้นนะครับ อันนี้ตาม ข้อมูลที่ได้รับมานะครับ กลับมาดูต่อนะครับในเรื่องของถนนงามวงวานเกี่ยวกับหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ซึ่ง แอดมินว่าก็ไม่ได้แปลกอกแปลกใจอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยโครงการน่าจะมาแน่ๆละนะครับ เพราะว่า แต่เมื่อไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ จะเริ่มมีการก่อสร้างตอนนี้ก็มีการศึกษา เห็นมีการต่อต้านกันอยู่นะครับ ฝั่งทางด้านนวมินทร์เนี่ย ไม่เอาอุโมงค์อะไรประมาณนั้น อุโมงค์ เอ็น หนึ่ง ก็ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ ตรงนั้น อ่ะมาดูต่อนะครับในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ตรงตรงถนนงามวงวานกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็ เริ่มเข้ามา ข้ามพงเพชรมาแล้วนะครับ ตรงนี้เพราะว่า แอดมินก็จะตัดออกตรงที่ว่าเคย ทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ในช่วง ระหว่าง พงเพชร มา วิภาวดีนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ขึ้นสะพาน ข้ามวิภาวดีนะครับ แต่ก็จะ ลอดใต้สะพานไปดูตรงสี่แยกพงเพชรตรงนั้นนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เส้นนี้ก็อนาคตก็คือชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์ ถนน ใต้อุโมงค์ใต้ดินแหละนะครับ ตรงนี้เราก็รอชมกันอยู่ โครงการค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อลังการเลยแหละโอเคครับมาดูกันต่อในเรื่องตึกแถวอาคารพาณิชย์ในช่วงนี้นะครับตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับ คุก นะครับเรือนจำแต่กำลังก่อสร้างตึกเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของฝั่งทางด้านเรือนจำแต่ถ้าฝั่งนี้ก็ปกติก็มีปิดบ้างเปิดบ้างในช่วงนั้นไม่เหมือนช่วงต้นๆนะครับหลังจากต้นงามวงวานตรงนั้นเนี่ย จะเป็นตึกร้างกันเยอะ ตรงนี้ก็ยังพอมีบ้างนะครับเปิดบ้างปิดบ้างแต่ตรงนั้น ตรงช่วงต้นที่หลังจากเลี้ยวเข้ามาช่วงซอยหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่ซอยหนึ่งซอยสามช่วงนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าหมดยุคไปแล้วนะครับ สูญพันธุ์แล้วล่ะนะครับตรงนั้นถ้ายังไงก็คงจะรอทำตึกสูงหรือไม่ก็ จะทำศูนย์การค้าประมาณนั้นโรงแรมพวกนี้ได้ ตรงนี้ถึง ถนนวิภาวดีนะครับแอดมินเลี้ยวกลับนิดนึง ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปแวะตรงนั้นว่าตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่รกร้างว่างเปล่าตอนนี้ก็มีโครงการแล้วนะครับน่าจะเป็นพวกตึกสูงแหละนะครับตอนนั้นเห็นมีประกาศเช่าประกาศขายกันอยู่ ตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็เป็นตึกแถว อืมแล้วก็มีการทุบ สักระยะหนึ่งนะครับตรงนี้น่าจะเป็นทำเลดีขายดีขายได้รวดเร็วนะครับตรงนี้ก็มีงานมีโครงการก่อสร้าง แล้วก็ต่อมาเมื่อสักครู่เนี่ย ก็เป็นในแนวของเรือนจำนะครับเรือนจำก็แอดมินตัดออกนะครับเพราะมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเพราะว่าแอดมินจะดูในเรื่องตึกแถวอาคารพาณิชย์ซะมากกว่านะตรงนี้เนี่ยเข้าสู่ ศูนย์การค้าพงเพชรหรือว่าแยกพงเพชรเนี่ยตรงนี้ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็มีทั้งเปิดและปิด กันค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาแต่ก่อนนี่คึกคักมากเลยนะครับตรงพงเพชรเนี่ย มีแม้กระทั่งนะครับห้างสรรพสินค้า ที่จำได้ก็มีอิมพีเรียล พงเพชรเนี่ยอิมพีเรียล พงเพชรตรงมุมพอดีเนี่ยตรงนั้นนะตรงนี้รู้สึกก็จะเป็น ที่ดูแลคน สูงอายุประมาณนั้นนะครับเนี่ยตรงนี้ จะเห็นว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์ช่วงนี้ก็จะมีทั้งเปิดและปิด ตรงนี้ยังพอมีอยู่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะปิดกันแหละ แอดมินก็จะเลี้ยวกลับไปอีกฝั่งโน้นเพื่อที่จะไปเกษตรศาสตร์ เนี่ยตรงนี้ก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับเรามาสังเกตดูตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเลยนะครับที่ว่าจะหมดยุคตึกแถว นี่ยังพอมีประกาศเช่าประกาศขายเล็กๆน้อยๆแต่ว่า รกร้างว่างเปล่านี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะในแยกพงเพชรซึ่งเป็นแยก ค่อนข้างที่จะเป็นแยกธุรกิจอีกแยกหนึ่ง เมื่อ อดีต <coughs> เนี่ย ปิดหมดเลยตรงนี้นะครับมีการต้นไม้ก็คลุมกันนะฮะหาเลื่อนมาอีกหน่อยก็เช่นเดียวกันนะฮะ ตึกแถวตรงนี้ก็ปิด นะฮะตรงนี้เป็นแนวคอนโดนะครับทางเข้าคอนโด อันนี้ก็ ถึงตรงที่แอดมิน เลาะมาตรงหน้าคุกนะฮะอันนี้ก็เลย ตัดไปแล้วก็ข้ามมาเกษตรศาสตร์เลยนะครับตรงฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่ฝั่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนี่ยก็จะ แล้วกลับเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันจะสิ้นสุดถนนงามวงศ์วานงามวงศ์วานตั้งแต่ นั่นแหละแครายมาสิ้นสุดตรงนี้แหละนะครับเพราะต่อไปก็จะเป็นถนนเกษตรนวมินทร์ อ่ามันคนละเส้นทางแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าคลิปนี้ก็คือถนนงามวงศ์วานทั้งเส้นนะครับตลอดทั้งเส้น เนี่ยเลี้ยวกลับ <coughs> เลี้ยวกลับตรงหน้ามอเกษตรนะครับตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการเปิดเพราะว่าหน้ามหาวิทยาลัยอยู่แล้วกิจการธุรกิจต่างๆก็ต้องคึกคักเป็นธรรมดา หลังจากนั้นก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับบนถนนงามวงศ์วานเหมือนเดิม อ่าก็คือ ตรงนี้ก็จะ ขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงสะพานนะครับข้ามสะพาน ดูกันนิดนึงนะครับเนี่ย สะพานข้ามแยก ถนนวิภาวดี รังสิต ตรงนี้ก็ข้ามมา เนี่ย ฝั่งทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือโรงพยาบาลวิภาวดีต่อด้วยเรือนจำคลองเปรมซึ่งแอดมินตัดออกนะครับเพราะว่าเคยให้ดูไปแล้วนะครับช่วงหนึ่งช่วงต้นๆหลังจากนั้นก็จะมาอยู่ ข้ามนะครับสะพานข้ามแยก พงเพชร ซึ่งใน ช่วงแรกช่วงต้นๆก็ได้อ้อม ใต้สะพานตรงนี้แหละนะครับให้ดูกันที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง แนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอลังการคึกคักกันมากเลยทีเดียวนะครับก็ ตอนนี้ก็เงียบๆกันไปหมดเลยนะครับตรงนี้ก็น่าจะ สูญพันธุ์ไปแล้วล่ะนะครับตรงนี้น่าจะเหลือเป็นบางเจ้าแล้วก็รอทบทำเป็น คอนโดนะครับหรือไม่ก็โรงแรมศูนย์การค้าเนี่ยตรงเนี้ยแต่ก่อนจำได้ว่าเป็นทางขวามือเนี่ยฮะ อิมพีเรียนนะฮะตรงนี้ก็หลังจากนั้นแอดมินก็ลงใต้สะพานข้ามไอ้ลงจากสะพาน ข้ามแยกพงเพชรลงมางามวงศ์วานกันเลยนะครับตรงนี้ ก็ มันจะผ่านเดอะมอลล์ผ่านไอ้ ห้างเดอะมอลล์แล้วก็พันทิปแต่ว่าแอดมินตัดออกนะครับเพราะว่า ตรงนั้นเคยให้ดูไปแล้วเรียบร้อยกันไปที่เรียบร้อยก็ลงมาตรง นี้เลยนะครับจะสิ้นสุดถนนงามวงศ์วาน ช่วงที่จะต่อกันกับแครายนะครับตรงนี้ก็มาดูแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์กันต่อตรงนี้เหมือนว่า เช่นเดียวกันนะครับน่าจะ เอ่อเริ่มมีการก่อสร้างและก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือคอนโดมิเนียมกับโรงแรมนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็มีการเปิดการขายกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ โอเคครับดูกันมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่มีโครงการคอนโดมิเนียม แล้วก็โรงแรมกันค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยแหละนะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็มีแค่ตรงแยกต้นๆนะพาร์คแลนด์ตรงที่เราเห็นนั่นนะตรงนั้นนะ ตึกตรงนั้นนะก็เป็นคอนโด แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะค่อนข้างที่จะหลายตึก หลายอาคารอยู่เลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของคอนโดมิเนียมแล้วก็โรงแรม สิ่งที่ต้องรอสำหรับงามวงศ์วานก็คือ รถไฟสายสีน้ำตาลกับ ถนนใต้ดินนะครับ อุโมงค์ใต้ดินเป็นถนน ซึ่งโครงการใหญ่ ๆ ทั้งสองโครงการก็รอการก่อสร้างอยู่นะครับ หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนงามวงศ์วาน แครายพงษ์เพชรเกษตรศาสตร์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ